เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟังธรรมะ ทุกท่านทุกคน ท่านทั้งหลายก็ทราบกันแล้วไม่ใช่หรือว่า ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน ผู้หญิงหรือผู้ชาย วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยชรา ก็ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ความตายนี้เป็นสัจธรรม ความจริงที่สัตว์ทั้งหลาย ต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง ต้องเจอแน่นอน ทุกรูป ทุกนาม เพราะอะไร เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน อทุวัง ชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ทุวัง มรณัง ความตายนี่สิ เป็นของแน่นอน ฉะนั้นเมื่อตราบใดที่เรายังเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่ เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ฉะนั้นเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาได้อย่างไร เมื่อเราท่านทั้งหลายก็ต้องประสบพบเจอ อยู่ทุกเมื่อทุกวัน ไม่ญาติเขาก็ญาติเรา หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ในวันใดวันหนึ่งก็ต้องจากกันไป ไม่เร็วก็ช้า ฉะนั้นเราจะมองเห็นความพลัดพรากความสูญเสีย เป็นเรื่องธรรมดา ได้ก็ต่อเมื่อ หัดทำใจ น้อมระลึกนึกถึงความพลัดพราก ความสูญเสีย ความแก่ ความเจ็บ ความตาย บ้างก็ป่วยตาย บ้างไม่ป่วยก็ตาย ไม่จากตอนเป็นก็จากตอนตาย นั้นทุกชีวิตต้องจากกัน มาคนเดียว ก็ไปคนเดียว เราแค่มาแสดงบทละครชีวิต มารับบทเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก ตามแต่กรรมจะสรรสร้างมา ให้เราเล่นละครของชีวิต เมื่อจบบทละคร เราก็ต้องอำลา พาจากโลกนี้ไป สิ่งสำคัญที่สุด ต้องระลึกนึกถึงเสมอ ก็คือ น้อมนำระลึกนึกถึงมรณานุสติ ก็คือเราจะต้องน้อมระลึกนึกถึงความตาย เข้ามาสู่ตัว สู่ตนของเรา วันใดวันหนึ่ง เราประสบพบเจอ กับสิ่งนี้ เราจะได้ไม่ต้องร้องไห้ เสียใจ เศร้าโศก โศกา อาดูร บางทีความตายที่เราประสบพบเจอ เมื่อเจอญาติคนอื่นตาย เราก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ แต่พอมาเจอญาติตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอา ของเราต้องมาลาลับดับขันจากไป เราก็เสียอกเสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญ ก็เพราะอะไร เพราะความยึดมั่นถือมั่น นั่นญาติเรา นั่นน้าเรา นั่นอาเรา จึงทำให้มีการเศร้าโศกเสียใจตามมา เพราะความยึดมั่นถือมั่น แต่พอญาติคนอื่นตาย เราก็ไม่ค่อยได้เสียใจอะไรมากมายนัก เพราะเราไม่ได้ไปยึดว่านั่นญาติเรา จึงทำให้ใจนั้นรู้สึกเฉยๆ ฉะนั้นการทำใจ การระลึกนึกถึงความตาย เป็นสิ่งสำคัญ ท่านทั้งหลายเอ๋ย น้อมนำระลึกนึกถึงความตายมาใส่ตัวใส่ตน ก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสถามพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบว่า วันละครั้งบ้าง วันละสองครั้งบ้าง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อานนท์ เธอยังประมาทอยู่ เรานึกถึงความตายทุกลมหายใจ ถึงขนาดนั้น ที่พูดถึงความตายนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะให้ท่านทั้งหลาย งอมืองอเท้านอนรอความตาย ไม่ใช่อย่างนั้น มีหน้าที่อะไรก็ทำไป เพียงแต่หัดระลึกนึกถึงความตายเสียบ้าง เมื่อสิ่งนี้มาเยือน เราจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟาย เป็นทุกข์ เพราะความพลัดพราก เมื่อสิ่งนี้มาเยือน เราก็จะมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราเคยหัดทำใจมาบ้างแล้ว จึงมองเห็นสัจธรรมความจริงในข้อนี้ ฉะนั้นการระลึกนึกถึงความตาย หรือความแก่ หรือความเจ็บ มีประโยชน์มากมายทีเดียวท่านทั้งหลายเอ๋ย เมื่อวันใดวันหนึ่ง สิ่งนี้มาเยือน เราก็จะทำใจได้ มองเห็นเป็นเรื่องปกติ ธรรมดา เพราะว่ามนุษย์เราหรือสัตว์โลก ทุกรูป ทุกนาม ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ในขณะที่ยังไม่ตาย ก็หมั่นสั่งสม อบรม คุณงามความดี เอาไว้ นับว่าเป็นบุญ เป็นกุศล ที่เรายังมีโอกาสที่จะทำความดี ในตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ไม่ใช่ ตอนมีชีวิตอยู่ก็โกรธ เกลียด อาฆาต พยาบาทกัน แก่งแย่ง ชิงดี สุดท้าย ตายไปก็ไม่เหลืออะไร คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี คนที่เราเกลียดก็ตาย คนที่เรารักก็ตาย สุดท้ายตัวเราเองก็ต้องตาย ตายไปก็ว่างเปล่าไปคนเดียว ทอดทิ้งสรีระให้นอนนิ่ง ดุจดั่งท่อนไม้ และท่อนฟืน อันหาประโยชน์มิได้ เราแค่มาอาศัยโลกนี้อยู่ ชั่วครั้ง ชั่วคราว สักวันหนึ่ง ไม่เร็ว ก็ช้า เราต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไป อย่างแน่นอน ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน ขอเจริญพร